แอปพลิเคชันตัวนี้นะคะเป็นแอปพลิเคชันสำหรับทดสอบการได้ยินเสียงนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็จะทำการพัฒนาโดยเทียบเคียงมาจากตัวกระบวนการในการทดสอบในห้องปฏิบัติการจริงนะคะในเรื่องของการที่ว่าในส่วนของกระบวนการทดสอบในการที่จะสร้างเสียงขึ้นมานะคะจำนวนครั้งความถี่นะคะแล้วก็ลักษณะของการดำเนินการในส่วนของการทดสอบนะคะเพื่อที่จะทำการทดสอบแล้วก็ตรวจประเมินเบื้องต้นสำหรับผู้ป่วยเพื่อที่จะดูว่ามีปัญหาทางด้านการได้ยินหรือเปล่าหรือว่ามีระดับการได้ยินเนี่ยระดับปกตินะคะโดยที่ผลในการแสดงเนี่ยก็จะอยู่ในรูปของกราฟที่ผู้ใช้ทั่วไปสามารถอ่านแล้วก็เข้าใจได้ง่ายอีกทั้งยังสามารถที่จะเสนอกราฟในรูปของที่เขาเรียกว่า audiogram นะคะซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นกราฟที่ทางแพทย์เอาไว้สำหรับตรวจสอบแล้วก็ประเมินค่ะขั้นตอนการใช้นะคะตัวนี้ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยเราพยายามพัฒนาให้ทำงานได้ง่ายสะดวกง่ายนะคะขั้นตอนก็คือ 1 ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะมา install มาติดตั้งลงในเครื่องมือถือของตัวเองนะคะหลังจากนั้นเราก็เสียบหูฟังค่ะหลังจากนั้นก็ กดปุ่ม Start นะคะให้แอปพลิเคชันเริ่มทำงานโดยแอปพลิเคชันก็จะให้ระยะเวลาประมาณ5วินาทีเพื่อให้ผู้ทดสอบเนี่ยได้เตรียมตัวนะคะและหลังจากนั้นตัวแอปพลิเคชันก็จะสร้างเสียงนะคะตามระดับความถี่ของการทดสอบนะคะเริ่มต้นด้วยระดับความถี่ ต่ำๆก่อนนะคะแล้วก็ทีนี้ตัวผู้ทดสอบเนี่ยก็จะต้องฟังแล้วก็ดูซิว่าถ้าเกิดตัวเองได้ยินเสียงที่เกิดขึ้นนะคะก็จะมีการกดที่หน้าจอที่บอกว่าได้ยินเสียงนะคะตัวนี้ตัวแอปพลิเคชันก็จะทำงานแบบนี้ไปเรื่อยๆผู้ทดสอบก็รับการรับฟังแล้วก็ตอบว่าได้ยินหรือไม่ได้ยินนะคะและหลังจากนั้น วิธีการตัวนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีในการทดสอบจนครบกระบวนการนะคะแล้วสุดท้ายก็จะมีการรวบรวมผลว่าผู้ป่วยได้ยินเสียงมากน้อยแค่ไหนที่ระดับความถี่เท่าไหร่ยังไงนะคะแล้วก็แสดงออกมาเป็นกราฟให้เห็นในผลการทดสอบค่ะ ค่ะก็ในฐานะตัวแทนนะคะของอาจารย์ทะเกิงวงศิริโชติซึ่งเป็นเจ้าของเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของกลุ่มการทดสอบนี้นะคะรวมทั้งกับอีกชิ้นงานหนึ่งที่เป็นของอาจารย์กสิกิจในเรื่องของ ไอแอปพลิเคชันตัว Smart Watch สำหรับละเมอเดินนะคะก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจนะคะที่เราสามารถนำสร้างผลงานที่คิดค้นโดยคนไทยนะคะเป็นนวัตกรรมเล็กๆของเราที่ 1 ตอบโจทย์ทางด้าน การแพทย์ของเราเองด้วยเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยกับคนเรานะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือไป แสดงว่าเราก็มีความสามารถในระดับนานาชาติที่จะพัฒนาแอปพลิเคชันนวัตกรรมตัวนี้นะคะก็ค่อนข้างภูมิใจแล้วก็ภูมิใจในตัวนักศึกษาเพราะว่าจริงๆผลงานตัวนี้เนี่ยก็เป็นผลงานระดับนักศึกษาปริญญาตรีนะคะเป็นตัวตั้งต้นของโปรเจกต์คือเราพยายามที่จะ ทำให้เด็กเนี่ยสามารถพัฒนาแอปพลิเคชันหรือว่างานต่างๆที่เอาไปใช้งานได้จริงนะคะก็ต้องดีใจแทนเด็กๆที่ความภูมิใจของเราอะค่ะที่เราสามารถพัฒนาบัณฑิตที่มีความสามารถตรงนี้นะคะ
จุดเริ่มต้นของมันเนี่ยก็คือ เราไปเจอได้คุยกับอาจารย์หมอมาบ้าง แล้วก็เจอทำงานเขียนที่เป็นงานวิชาการบ้าง ว่าในโลกเนี่ยมีคนที่เป็นเดินละเมอหรือละเมอเดินเนี่ยครับหลับแล้วก็ละเมอเดินอยู่เนี่ยมันมีประชากรเนี่ยประมาณ 3-5% ในโลก แต่ทีเนี้ยมันก็ไม่ใช่จำกัดอยู่เฉพาะว่าแค่เด็ก ในที่นี้หมายถึงว่าทุกคนเป็นได้หมดเลย เพียงแต่เราไม่รู้ตัว ผู้ใหญ่ก็เป็นได้ แล้วก็ เราก็เอ๊ะถ้างั้นถ้าคนละเมอเดินเนี่ยมัน บางเคสหรือบางรายเนี่ยบางกรณีเขาก็ทำพฤติกรรมที่ซับซ้อน และก็อาจเป็นอันตรายได้ ในต่างประเทศเนี่ยเคยเจอฝรั่งที่ละเมอเดิน ขับรถขับไปต่างรัฐด้วยซ้ำไป แล้วก็ไปตีหัวคนอื่น แล้วก็ไปปลุกเอาตอนที่ไปรู้สึกตื่นเอาตอนที่ตำรวจไปปลุก แต่ว่ามันก็มีหลักการอยู่ว่าพอคนที่มันละเมอเดินหรือแม้กระทั่งเป็นลูกหลานเราที่อยู่ในบ้านเนี่ยมันมีหลักการทางแพทย์ว่าคนละเมอเดินเราไม่ควรไป ปลุกเขาแรงๆงั้นเขาจะตระหนก ก็คือแค่ ให้คนพ่อผู้ปกครองเนี่ยไปจูงมาแล้วก็มาที่เตียงเท่านั้นเขานั่นคือเป็นโจทย์ของเราว่าเราจะทำยังไงที่ในการจะปลุกคนขึ้นมาโดยไม่ให้เขาตระหนก และก็ทำระบบที่ให้สามารถตรวจจับได้ว่าตอนนี้เขาละเมอเดินแล้ว แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ทุกคนมีสมาร์ทโฟน แต่ก็ไม่ใช่เอาสมาร์ทโฟนใส่กระเป๋าแล้วนอน เพราะมันคงไม่ดีต่อสุขภาพนั่นแหละครับ แต่ว่าเราก็มีตัวสมาร์ทวอทช์ขึ้นมาเทคโนโลยีเข้ามาก็เลยเอาประยุกต์เทคโนโลยีที่มีอยู่แล้วในปัจจุบันนี้มาประยุกต์ใช้ครับ การทำงานตัวระบบเนี่ยก็จะเห็นว่า จะมีสองฝั่ง ฝั่งผมขอเรียกว่าฝั่งเด็กแล้วกันเนาะฝั่งเด็กที่เป็นละเมอเดินกับฝั่งผู้ปกครอง งั้นเวลาทำงานระบบอย่างน้อยที่สุดเนี่ยต้องมีตัวนี้1ตัวสมาร์ทวอทช์แล้วต้องมีสมาร์ทโฟน2ตัว สมาร์ทวอทช์ก็คือสวมที่ แขนเด็กและเด็กก็นอน และตัวสมาร์ทวอทช์เนี่ยก็เชื่อมกับตัวสมาร์ทโฟนของเขาสมาร์ทโฟนของเขาอาจจะวางที่หัวเตียง หรือวางบริเวณไหนในห้องก็ได้ที่อยู่ในสัญญาณบลูทูธ ไอตัวนี้เป็นคอยตัวเมื่อเด็กเดิน พอเด็กเดินปุ๊บตัวนี้ก็จะ detect รู้ว่าเด็กเนี่ยเดินละเมอหรือเปล่า เมื่อเดินละเมอเดินเนี่ยเขาจะแจ้งสัญญาณเตือนไปที่ผู้ปกครองครับไม่ได้แจ้งที่ตัวเด็ก ก็แจ้งเหมือนแจ้งนาฬิกาปลุกนั่นแหละ ให้ผู้ปกครองตื่น แล้วก็พร้อมบอกว่าเนี่ยเด็กละเมอเดินแล้วนะ ไปหาเด็ก แต่ว่าห้ามปลุกเด็กให้พาเด็กมาที่เตียง ก็จะดังติ๊ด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 ในห้องผู้ปกครอง ผู้ปกครองตรงนี้ก็ไปควานหาเจอแล้วพาเด็กมานอนครับ แล้วก็เริ่มต้นระบบใหม่ รางวัลเนี่ยจริง ๆ มันเป็นงานที่ใหญ่มาก ทีนี้เขาก็จะมีทั้งเหรียญทีแรกกะว่าไม่ได้ด้วยซ้ำไป เขาจะมีรางวัลใหญ่ที่เป็นถ้วยรางวัลเลยครับ และพอจากนั้นรางวัลที่เป็นเหรียญเนี่ยเขาก็จะมอบให้ตามโต๊ะ เราก็เอ๊ะคิดว่าคงไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่างานประดิษฐ์เนี่ยอยู่ในประเภทซอฟต์แวร์ ที่เราไปเห็นในงานเนี่ยมีมา 45-60 ประเทศเนี่ยมันจะเป็นงานประดิษฐ์ที่ออกมาเป็นประดิษฐ์จริงๆอะครับเป็นชิ้นเป็นงานเนี่ยและที่เป็นซอฟต์แวร์เนี่ยมีน้อยมาก แล้วเวลาสาธิตอะไรเนี่ยคนมันส่วนมากก็จะจับต้องไม่ได้เป็นซอฟต์แวร์เราก็พยายามเนี่ยประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วพยายามสาธิตให้เห็นอย่างเงี้ยสุดท้ายสุดก็ได้เหรียญเงินมาก็โอเคครับก็โอเคก็คือประเทศของมอเนี่ยที่ไปมา4ทีมก็ได้เหรียญเงินทั้งหมด ปัจจุบันเนี่ย กำลังอัปโหลดขึ้นระบบเพื่อผู้ปกครองใช้ กำลังอยู่ในกระบวนการอยู่ครับ ตอนนี้เป็น prototype กำลังปรับปรุงหน้าจอการสื่อสารให้กับผู้ใช้นิดหน่อย เร็วๆนี้เร็วๆนี้เร็วๆนี้ครับ เพราะว่าอย่างที่ว่าแหละก็คืออย่างน้อยก็คือคน ดาวน์โหลดแอปไปใช้เนี่ยดาวน์โหลดได้เลย แต่ว่าถ้าไม่มีสมาร์ทวอทช์ก็ใช้ไม่ได้ ก็เหมือนเป็นแอปเปล่าๆงั้นเขาต้องมีสมาร์ทวอทช์ด้วยครับ